สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ dogfilm Channel วันนี้เราจะคุยกันในเรื่อง สิบสาม อันดับปั๊มน้ำอัตโนมัติ ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตอนนี้ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ไป อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครับเพื่อนๆ เพื่อนๆกำลังหาปั๊มน้ำเหมือนผมอยู่หรือเปล่าครับ ซึ่งผมกำลังจะหาปั๊มน้ำมาต่อแท้งใช้ภายในบ้าน เพราะจะพึ่งน้ำประปาอย่างเดียว มันก็ไหลไม่แรงเลยครับ เพราะว่าในชีวิตประจำวันของเราและครอบครัวของเราใช้น้ำกันพอสมควรเลยนะครับ เพื่อเป็นความสะดวกสบายขั้นพื้นฐานของพวกเราครับ และในปัจจุบันปั๊มน้ำอัตโนมัติมีออกมาหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นใช้ในบ้านในครัวเรือน หรือแม้จะใช้ในการรดน้ำต้นไม้ หรือสูบน้ำจากแหล่งต่างๆ เพื่อเอามาใช้ก็มีมากมายให้เลือกหลายยี่ห้อครับ ดังนั้นจึงเป็นโจทย์ทำให้ผมทำคลิปวิดีโอนี้ครับ ซึ่งผมเอาข้อมูลมาจากผู้ใช้จริง เว็บไซต์รีวิวต่างๆ ยอดซื้อขายในแอปพลิเคชันขายสินค้าออนไลน์ ยอด search ค้นหาใน Google Trend มาเป็นข้อมูลในการจัดอันดับครับ ซึ่งผมได้ใส่ลิงก์เช็คราคาพร้อมส่วนลด ปั๊มน้ำอัตโนมัติทั้ง สิบสาม อันดับที่ผมได้นำมาเสนอ ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้และใน top comment หากเพื่อนๆสนใจปั๊มน้ำอัตโนมัติรุ่นไหนก็อย่าลืมคลิกลิงก์เช็คราคา และรับส่วนลดพิเศษไปได้เลยครับ ครับ และในปัจจุบันปั๊มน้ำอัตโนมัติมีมากมายหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อหลากหลายคุณสมบัติหลากหลายราคา ดังนั้นวันนี้ผมจึงมาจัด สิบสาม อันดับปั๊มน้ำอัตโนมัติที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตอนนี้ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ไป อันดับ สิบสาม ปั๊มน้ำอัตโนมัติเดลตัน รุ่น ดี ที พี เอส หนึ่งร้อยแปดสิบ ขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ ให้ปริมาณน้ำสูงสุด สี่สิบห้า ลิตรต่อนาที ระยะส่งสูงสุด สี่สิบห้า เมตร ระยะดูดสูงสุด สิบ เมตร เป็นอีกหนึ่งยี่ห้อที่มียอดขายสูงราคาประหยัด ใช้งานได้อย่างต่อเนื่องทนทานจ่ายน้ำได้เต็มแรง มีระบบป้องกันมอเตอร์ไหม้ แข็งแรงทนทานระบายความร้อนได้ดี ใช้วัสดุอย่างดี ขดลวดคอยทองแดงพร้อมใบพัดและฝาครอบทองเหลือง เหมาะสำหรับติดตั้งภายในที่พักอาศัยเช่นอาคารตึกแถวทาวน์เฮาส์และบ้านเดี่ยว ใครที่ชอบของดีราคาถูกแนะนำแบรนด์นี้เลยครับ ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบแปด บาท อันดับ สิบสอง ปั๊มน้ำอัตโนมัติ Intec รุ่น ไอ ที พี เอส หนึ่งร้อยแปดสิบ ขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ ให้ปริมาณน้ำสูงสุด สี่สิบห้า ลิตรต่อนาที ระยะส่งสูงสุด สี่สิบห้า เมตร ระยะดูดสูงสุด สิบ เมตร เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีสเปคและราคาประหยัดไม่ต่างกับรุ่นก่อนหน้า แต่มียอดขายที่ค่อนข้างสูงมาก ได้รับความนิยม แข็งแรงทนทาน ใช้วัสดุอย่างดี ใช้งานก็แสนง่าย เพียงเสียบปลั๊กต่อท่อน้ำก็ใช้งานได้เลย ปั๊มน้ำจะทำงานอัตโนมัติเมื่อมีการเปิดก๊อกน้ำ และจะหยุดทำงานเมื่อปิดก๊อก มีระบบป้องกันมอเตอร์ไหม้ นับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้มาก ราคาถูกคุณภาพดีครับ ราคาอยู่ที่ เก ก้าร้อยแปดสิบแปด บาท อันดับ สิบเอ็ด ปั๊มน้ำอัตโนมัติโทมิสึรุ่น ดับเบิลยู พี ศูนย์สองศูนย์ศูนย์แปด ขนาด ห้าร้อย วัตต์ ให้ปริมาณน้ำ สามสิบห้า ลิตรต่อนาที ระยะส่ง หนึ่งร้อย เมตรในแนวราบ และในแนวสูง ยี่สิบ เมตร ระยะดูดสูงสุด สิบหก เมตร เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มียอดขายดี คุณภาพได้มาตรฐานผ่านการ คิว ซี ทุกตัวก่อนส่งขาย ใช้วัสดุอย่างดีแข็งแรงทนทาน ใบพัดทำจากทองเหลือง ส่งน้ำแรงดันอย่างสม่ำเสมอแรงดันคงที่ไม่มีตก เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากๆเลยครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท อันดับ สิบ ปั๊มน้ำอัตโนมัติ แมกนัม รุ่น เอ็ม เอ็น สามห้าศูนย์ เอ ขนาด สามร้อยเจ็ดสิบ วัตต์ ให้ปริมาณน้ำสูงสุด สามสิบสาม ลิตรต่อนาที ระยะส่งสูงสุด สามสิบสาม เมตร ระยะดูดสูงสุด เก้า เมตร นับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ได้มาตรฐานได้รับความนิยม มีระบบป้องกันน้ำไหลย้อนกลับ โดยใช้วาล์ว ใบพัดทำจากทองเหลืองไม่เป็นสนิม เพลาทำจากสแตนเลสเกรด สามศูนย์สี่ ไม่เป็นสนิมทนต่อการกัดกร่อนสูง ยืดอายุการใช้งาน ตัวเสื้อมอเตอร์ผลิตจากอลูมิเนียมน้ำหนักเบาระบายความร้อนได้ดี ในส่วนของขดลวดใช้ทองแดงคุณภาพสูง พร้อมเคลือบอบน้ำยาวานิชทำให้ไม่เกิดไฟฟ้าลัดวงจร ทนต่อความร้อนที่เกิดขึ้นขณะมอเตอร์หมุนครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท อันดับ เก้า ปั๊มน้ำอัตโนมัติโทมะ รุ่น พี เอส หนึ่งแปดศูนย์ Go ขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ ให้ปริมาณน้ำสูงสุด สี่สิบห้า ลิตรต่อนาที ระยะส่งสูงสุด สี่สิบห้า เมตร ระยะดูดสูงสุด สิบ เมตร เป็นรุ่นที่ราคาไม่แพง มีประสิทธิภาพและยอดขายสูง มีระบบป้องกันมอเตอร์ไหม้ แข็งแรงทนทานระบายความร้อนได้ดี ขดลวดคอยทองแดง พร้อมใบพัดและฝาครอบทองเหลือง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปั๊มน้ำจะทำงานอัตโนมัติเมื่อมีการเปิดก๊อกและจะหยุดทำงานเมื่อปิดก๊อก เหมาะสำหรับติดตั้งภายในที่พักอาศัยเช่นอาคารตึกแถวทาวน์เฮาส์และบ้านเดี่ยวครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาท อันดับ แปด ปั๊มน้ำอัตโนมัติแคนโตรุ่น เค ที พี เอส หนึ่งหกศูนย์ ขนาด สามร้อยเจ็ดสิบ วัตต์ ให้ปริมาณน้ำสูงสุด สามสิบห้า ลิตรต่อนาที ระยะส่งสูงสุด สี่สิบ เมตร ระยะดูดสูงสุด แปด เมตร เป็นอีกแบรนด์ที่ได้รับความไว้วางใจและมียอดขายที่ถล่มทลาย เป็นที่นิยมใช้มากๆ ให้แรงดันที่คงที่เดินนิ่งเงียบ ทำงานได้อย่างต่อเนื่อง แข็งแรงทนทานอายุการใช้งานยาวนาน เปิดปิดอัตโนมัติเมื่อเปิดปิดก๊อกน้ำ เรือนปั๊มทำจากอลูมิเนียม ใบพัดทองเหลือง เหมาะสำหรับบ้าน หนึ่งถึงสอง ชั้นจำนวน หนึ่งถึงสาม ห้องน้ำครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน พันสองร้อยเก้าสิบ บาท อันดับ เจ็ด ปั๊มน้ำอัตโนมัติแคนโตรุ่น เค ที Turbo สี่ห้าศูนย์ ขนาด สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ ให้ปริมาณน้ำสูงสุด สี่สิบห้า ลิตรต่อนาที ระยะส่งสูงสุด สี่สิบ เมตร ระยะดูดสูงสุด เก้า เมตร มาพร้อมฝาครอบ นับเป็นอีกหนึ่งรุ่นจากแบรนด์แคนโตที่ติดอันดับเข้ามา และเป็นรุ่นที่มีคุณภาพสูง ใช้วัสดุอย่างดี ตัวปั๊มอลูมิเนียม ใบพัดทองเหลืองไม่เป็นสนิม ขดลวดทองแดงแท้วัตต์เต็ม สวิตช์อัตโนมัติทำงานตามจังหวะเปิดปิดของก๊อกน้ำ ตัวปั๊มน้ำเป็นระบบ ไอ พี สี่สิบสี่ ช่วยป้องกันเรื่องความชื้นและน้ำสะสมในตัวมอเตอร์ ตัวปั๊มมีขนาดเล็กกระทัดรัด เหมาะกับวางในพื้นที่จำกัดครับ นับเป็นอีกรุ่นที่มีคุณภาพสูง และมีความครบครันมากๆเลยครับ ราคาอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด บาท อันดับ หก ปั๊มน้ำอัตโนมัติคิดคาว่า รุ่น เค คิว สองศูนย์ศูนย์ เอ็น ขนาด สองร้อย วัตต์ ให้ปริมาณน้ำสูงสุด สี่สิบแปด ลิตรต่อนาที ระยะส่งสูงสุด ยี่สิบสาม เมตร ระยะดูดสูงสุด แปด เมตร นับเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ระดับพรีเมียม ที่ได้รับความนิยมสูง เสียงเบามากและไม่มีปัญหาเรื่องการสั่นสะเทือนของปั๊มน้ำ ไม่เป็นสนิม เพราะชิ้นส่วนที่สัมผัสกับน้ำทำจากวัสดุที่ไม่เกิดสนิมในระบบปั๊มน้ำ ใบพัดน้ำสแตนเลสแบบ สาม ใบพัด ให้ปริมาณน้ำที่มาก ให้แรงดันที่คงที่เดินนิ่งเงียบ ทำงานได้อย่างต่อเนื่อง นับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีความครบครันมากๆ และคุณภาพสูงครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดพัน บาท อันดับ ห้า ปั๊มน้ำอัตโนมัติคลินตัน รุ่น พี เอส หนึ่งห้าศูนย์ บี ขนาด สามร้อยเจ็ดสิบ วัตต์ ให้ปริมาณน้ำสูงสุด สามสิบสี่ ลิตรต่อนาที ระยะส่งสูงสุด สามสิบสาม เมตร ระยะดูดสูงสุด เก้า เมตร ครับ เป็นรุ่นที่มียอดขายสูง ราคาไม่แพง ผู้คนนิยมใช้เยอะ ปั๊มน้ำอัตโนมัติคุณภาพดี ใบพัดทองเหลืองแท้ แข็งแรง ทนทาน ระบายความร้อนได้ดี ขนาดกระทัดรัด ติดตั้งก็แสนง่าย ประหยัดพื้นที่ติดตั้ง เหมาะสำหรับใช้งานภายในบ้าน หนึ่งถึงสอง ชั้น ใช้งานควบคู่กับถังเก็บน้ำ นับเป็นอีกรุ่นที่ได้รับความสนใจและผู้คนนิยมใช้มากครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันดับ สี่ ปั๊มน้ำอัตโนมัติแรงดันคงที่ ฮิตาชิ รุ่น ดับเบิลยู เอ็ม พี หนึ่งห้าศูนย์ จี เอ็กซ์ สอง ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ ให้ปริมาณน้ำสูงสุด สี่สิบเอ็ด ลิตรต่อนาที ครับ เป็นสุดยอดแบรนด์ดังที่ไว้ใจได้ ผู้คนนิยมใช้และมียอดขายสูง ครับ สำหรับใครที่ใช้รุ่นนี้ก็หมดปัญหาเรื่องแรงดันน้ำไปเลย ติดตั้งก็แสนง่ายไม่เปลืองเนื้อที่ ให้ปริมาณน้ำสม่ำเสมอ ช่วยตัดปัญหาเรื่องน้ำขาดช่วงขณะใช้เครื่องทำน้ำอุ่น สวิตช์อัตโนมัติทำงานตามจังหวะเปิดปิดของก๊อกน้ำ ถังแรงดันประกอบด้วยแผ่นยางไดอะเฟรมพร้อมบรรจุก๊าซไนโตรเจนทำหน้าที่ควบคุมอัตราไหลของน้ำช่วยสร้างแรงดันต่อเนื่องให้แรงดันน้ำสม่ำเสมอมีระบบช่วยตัดการทำงานเมื่ออุณหภูมิสูงเกินปกติป้องกันการเสียรูปทรงของชิ้นส่วนต่างๆเช่นพลาสติกใครที่ชอบแบรนด์ดังได้มาตรฐานจัดรุ่นนี้ไปไม่ผิดหวังครับราคาอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทอันดับสามปั๊มน้ำอัตโนมัติมิซูบิชิรุ่น อี พี หนึ่งห้าห้า อาร์ ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ให้ปริมาณน้ำสูงสุด สี่สิบสี่ ลิตรต่อนาทีระยะส่งสูงสุด สิบสอง เมตรระยะดูด แปด เมตรครับเป็นแบรนด์ชั้นนำที่ได้รับความไว้วางใจมาอย่างยาวนานหลายบ้านเลือกใช้ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและประสิทธิภาพสูงส่งกำลังน้ำได้แรงมีครีบช่วยระบายความร้อนที่ปิดป้องกันสัตว์และแมลงเข้าไปในมอเตอร์ควบคุมการทำงานด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์นวัตกรรมล่าสุดตรวจวัดการใช้น้ำได้อย่างแม่นยำทำงานได้อย่างเงียบสนิทลดเสียงรบกวนมีระบบเพิ่มแรงดันน้ำอัตโนมัติเมื่อมีการเปิดใช้น้ำส่งน้ำอย่างต่อเนื่องและรักษาปริมาณน้ำสม่ำเสมอถังแรงดันบรรจุไนโตรเจนพร้อมแผ่นยางไดอะเฟรมทนทานปลอดสนิม ให้แรงดันสม่ำเสมอตลอดอายุการใช้งานชุดหัวปั๊มทำจากทองแดงผสมทำให้ทนทานและไม่เป็นสนิมและที่สำคัญรับประกันยาวนานอีกห้าปีด้วยครับราคาอยู่ที่ ห้าพันหกร้อยสามสิบสาม บาทอันดับสองปั๊มน้ำอัตโนมัติมิซูบิชิรุ่น ดับเบิลยู พี หนึ่งศูนย์ห้า อาร์ ขนาด หนึ่งร้อย วัตต์ให้ปริมาณน้ำสูงสุด สามสิบแปด ลิตรต่อนาทีระยะส่งสูงสุด สิบสอง เมตรระยะดูดสูงสุด แปด เมตรครับมั่นใจได้เลยกับแบรนด์นี้มอเตอร์พลังสูงส่งกำลังน้ำได้แรงทนทานมอเตอร์รับประกันยาวนาน ห้า ปีมีระบบป้องกันมอเตอร์ไหม้ชุดหัวปั๊มทำจากทองแดงทำให้ทนทานและไม่เป็นสนิมมีระบบป้องกันน้ำไหลย้อนกลับมอเตอร์ออกแบบใหม่ปิดผนึกพร้อมครีบช่วยระบายความร้อนป้องกันสัตว์หรือแมลงเข้าไปในมอเตอร์เสียงเดินเงียบใช้ในครัวเรือนได้เป็นอย่างดีชุดเรือนปั๊มใช้เทคโนโลยีใหม่โดยใช้พลาสติกคุณภาพสูงเชื่อมรอยต่อด้วยความร้อนเพื่อลดโอกาสการเกิดสนิมทั้งภายในและภายนอกใครที่ชอบของดีมีคุณภาพมีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานจัดรุ่นนี้ไปไม่ผิดหวังครับราคาอยู่ที่ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาทอันดับหนึ่งได้แก่เครื่องปั๊มน้ำอัตโนมัติแรงดันคงที่ Hitachi รุ่น ดับเบิลยู เอ็ม พี หนึ่งห้าศูนย์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ให้ปริมาณน้ำสูงสุด สามสิบเจ็ด ลิตรต่อนาที ระยะส่งสูงสุด สิบสาม เมตร ระยะดูดสูงสุด แปด เมตร เป็นอีกหนึ่งสุดยอดแบรนด์คุณภาพที่ได้รับความไว้วางใจมาอย่างยาวนาน โดยให้กำลังน้ำเพิ่มขึ้น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรุ่นทั่วไป และเสียงเบาลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรุ่นอื่นๆ มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ควบคุมการไหลของน้ำ เพื่อให้น้ำไหลแรงได้อย่างต่อเนื่องไม่ติดขัด และช่วยยืดอายุการใช้งาน และมีระบบตัดอุณหภูมิเมื่อสูงเกินปกติ ป้องกันการเสียรูปทรงของชิ้นส่วนอื่นๆ มีขนาดกระทัดรัดประหยัดเนื้อที่แต่ยังคงประสิทธิภาพสูง ไว้ใจได้ และที่สำคัญรับประกันมอเตอร์ให้ถึง สิบ ปีอีกด้วยครับ ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าสิบ บาท ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอปพลิเคชัน Shopee เว็บไซต์ Google สิบ
ครับ เป็นยังไงบ้างครับกับข้อมูลที่ผมได้นำมาเสนอ เพื่อนๆใช้ปั๊มน้ำอัตโนมัติยี่ห้ออะไรอยู่ หรือกำลังจะเลือกซื้อปั๊มน้ำอัตโนมัติรุ่นไหน ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนครับ ครับ และผมก็ได้ใส่ลิงก์เช็คราคาพร้อมส่วนลดปั๊มน้ำอัตโนมัติทั้ง สิบสาม อันดับที่ผมได้นำมาเสนอ ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้และใน top comment หากเพื่อนๆสนใจปั๊มน้ำอัตโนมัติรุ่นไหนก็อย่าลืมคลิกลิงก์เช็คราคา และรับส่วนลดพิเศษไปได้เลยครับ ครับ หากเพื่อนๆชอบช้อปปิ้งออนไลน์เราคือเพื่อนกันครับ เพราะใน channel นี้ได้ใส่โค้ดลดราคาใหม่ๆ ไว้ให้เพื่อนๆอยู่เสมอครับ ครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม บาย